สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ ไอทิดกับสาวอังคารก็ได้มา หาปลาอีกคือเก่าหั่นล่ะค่ะมื้อนี้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะไอทิดกำลังพุ่นค่ะ กำลังพากันตัดไม้อยู่เนาะค่ะ ตัดไม้ตัดเหือออกจากน้ำค่ะเบิ่งดูค่ะพุ่นค่ะ เป็นงานยากอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ งานยากก็ซุมื้อค่ะ ที่เคยหาปลามาเนาะค่ะ เพราะว่าปลาไผ่ก่อนี่ใหญ่ซะเหลือเกินค่ะพุ่นค่ะ สาวอังคารสิถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะกอไผ่กอนี่ค่ะ ต้องพากันมุดเข้าไปตัดเด้อค่ะ พากันมุดเข้าไปในในพุ่นค่ะลึกๆค่ะ ย่างมุดลอดเข้าไปจังซี่ค่ะมื้อนี้ค่ะ เป็นงานที่งานยากค่ะ เอาปลายากค่ะค่ะมื้อนี้ค่ะก็สุเทื่อที่เคยหาปลามาเลยค่ะมื้อนี้ค่ะ คุณค่ะ ต้องมุดเข้าไปข้างในพุ่นค่ะ คุณค่ะ เพราะว่ามีแต่ก่อไผ่ก่อบงเนาะค่ะคุณค่ะ ก่อบักใหญ่เลยเลยค่ะคุณค่ะพากันตัดเทื่อละลำเทื่อละลำค่ะ ตัดปลายออกค่ะพูนค่ะ เข้าไปลึกๆข้างในพูนเด้ค่ะยาวเข้าไป สองสามก่อพุ่นนี่ค่ะบ่แม่นน้อยๆค่ะมื้อนี้ค่ะก็สิ
โอ้ฮือแล้วเราก็สิมา
ฮื้อโดนเติบอยู่ค่ะมื้อนี้ค่ะ กว่าจะได้หว่านปลากันเนาะค่ะ
ข่อยจ้องมาแล้วข่อยก็ย่างมาคือโตนนะ
คุณค่ะ งานยากคักเลยค่ะมื้อนี้ค่ะ ก็มากันหลายคนอยู่ค่ะ ก็จะซอยกันรื้อกัน ม้างเหือะออกกันเนาะค่ะ ก็จั่งสิได้หว่านกันค่ะมื้อนี้ค่ะ ใช้เวลาก็สิโดนอยู่ค่ะ มื้อนี้ค่ะ น้ำก็เย็นเด้อค่ะมื้อนี้คือ คือฝนจะมาเนี่ยค่ะ แต่ว่าก็
ลงไว้
ลมซื่อๆค่ะ ลมเย็นมาซื่อๆค่ะ
ลมหนาวโอ้ขอน
นี่ค่ะซอยกันรื้อกันอันนี้ค่ะ
เสียเจียนขอน มันยืนให้หมู่เขาเนี่ย
พากันรื้อขนาดค่ะมื้อนี้ค่ะพู้นค่ะเบิ่งดูค่ะบ่แม่นน้อยๆก่อ สิรื้อแล้วง่ายกันบ่น้อค่ะมื้อนี้ค่ะ เอาใจช่วยไอ้ทิดกับไอ้พี่น้องบ้านเราเนาะค่ะ ให้เพิ่น เบิ่งว่าเพิ่นสิอั่น สมกับที่พากันตัดไม้ตัดเหือออกมาเนาะค่ะมื้อนี้เบิ่งดูค่ะพู้นน่ะค่ะบ่แม่นน้อยๆอีหลีเด้อค่ะพู้นเอาเหือไม้น่ะค่ะ พู้นน่ะค่ะสาวอังคารพาย่างมาเบิ่งค่ะเพี้ย บ่แม่นน้อยเด้อค่ะก่อบักใหญ่เลยค่ะ สองสามก่อน่ะค่ะบักใหญ่เลยค่ะพู้นน่ะ กว่าสิตัดเบิดค่ะมื้อนี้ค่ะ ใช้เวลาโดนคักอยู่ดอกค่ะ กว่าจะได้หว่านปลาเนาะค่ะ ทางนี้ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะทางนี้ค่ะ อันนี้โซนทางนี้นะคะ เพิ่นตัดไม้อยู่นะคะ เพื่อที่จะหาหม่องหว่านแหให้ได้เนาะค่ะพุ่นนะคะ เพิ่นก็มากัดด่างอยู่หม้องนี้ล่ะค่ะ ใส่ด่างกัดหม้องนี้ ก็ตัดไม้เหื้อไม้ทั้งพุ่นล่ะค่ะ เหื้อไม้ทั้งพุ่น โซนทางนี้เพิ่นก็ตัดอ้อยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้านี่ค่ะ กำลังตัดอ้อยเนาะค่ะ นี่ค่ะเพิ่นตัดอ้อย ตัดอ้อยสดเด้อค่ะ ปีนี้เพิ่นให้ตัดอ้อยสดค่ะเพิ่นบ่มีอันเพิ่นบ่ให้ตัดอ้อยอันไฟไหม้ค่ะ ตัดอ้อยสดกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าคลองนี้ก็สิเป็น ฝั่งทางซ้ายมือนี่ก็สิเป็นคลองน้ำค่ะคลองหาปลาเนาะค่ะ นี่ค่ะโซนนี้ค่ะ เป็นคลองหาปลาค่ะ แต่ว่าฝั่งทางนี้ก็จะเป็นไร่นาคนละค่ะ เขาเจ้าก็มาดัดแปลงเป็นไร่อ้อยค่ะ นี่ค่ะ บางคนก็เฮ็ดข้าวบางคนก็เฮ็ดอ้อยค่ะนี่ค่ะโซนทางนี้ค่ะ เป็นกองเป็นกองค่ะ เฮ็ดตัดอ้อยเป็นกองเป็นกองไปเนาะค่ะ น้องจ้าเบิ่งดูค่ะ เขาเจ้าตัดไม้อยู่ทางพู้นค่ะปลาตื่นค่ะปลาตื่นออกมาเนาะค่ะเบิ่งดูค่ะเพียค่ะ เขาเจ้าตัดไม้บ่ทันได้แล้วเด้อค่ะ ตัดเหือะบ่ทันได้แล้วค่ะเหือะไผ่ค่ะ พี่ค่ะปลามาซ้อสับลาบเบิ่งดูค่ะพุดพุดพุดเต้นดังอยู่ค่ะนุ่มน้ำนุ่มน้ำนุ่มน้ำอยู่ค่ะเบิ่งดูเบิ่งดูพุดค่ะ หลายขนาดค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพุดเต้นซ้อสับลาบอยู่ค่ะ เป็นดำๆอยู่ค่ะปลานางฟ้าค่ะ นะคะพุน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 เบิ่งดูค่ะ ไหลยั่วยั่วยั่วอยู่ค่ะเบิ่งดูค่ะ สองคันลงไปถ่ายใกล้บ่ได้ค่ะ นะคะ เป็นดำๆอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพุดพุดเห็นบ่ เต็มอยู่ค่ะ มีแต่ปลานางฟ้าค่ะพุ่นน่ะ หัวเป็นดำๆอยู่ค่ะ แต่สะออนให้ค่ะพุดพุด เพิ่นบ่ทันได้หว่านเด้ค่ะเพิ่นตัดไม้อยู่ค่ะพุ่นน่ะ ปลาเพิ่นตื่นค่ะ ปลาตื่น เต้นซ้อซับแล่นเป็น สายๆเลยค่ะแล่นเป็นหมู่เป็นหมู่เลยค่ะ ทันบ่ทันบ่ ปลาเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่ค่ะเบิ่งดูพุ่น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  โอ้โห ปอดพุ่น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 ปืดค่ะ โอ้ ได้หลายบ่ได้หลายบ่ โอ้ค่ะได้ตั้งบักหลายตัวค่ะส่วนบาทเดียวค่ะมาเป็นหมู่เป็นหมู่เลยค่ะพุ่น
งูอยู่พุ่นล่ะพุ่นล่ะ
โอ้
ปลาขาวตัวไง
พุ่นพุ่น มีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะพุ่นพุ่น
อุ้ยเห็นไหมวะ
โอ้
ไม่ยังไม่ยัง
ปลาขาวนี่เห็นไหมสิเนี่ย ปลาขาวปลา
กันลื้อไม้เสร็จแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ากะได้เลือกมุมแล้วเนาะค่ะผู้ใดจะเอามุมใดเนาะค่ะ หาหม่องวานแล้วค่ะ ผู้ใดมักมุมใดกะ วานมุมละค่ะ นะคะวานผู้ละมุมผู้ละแจละค่ะ
โอ้มาเหมือนแท้ ว่าเอามาซะกันนะ
โอ้ยอย่ามาเด้ออย่ามาเด้อถ่วมหัวเด้อ ใครบอกอายุใกล้อายุทนน่ะ ไปไอ้ เอาแหวัดเฮารถ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ค่ะก็บ่รู้ว่าจะพกความหมานปานใดเนาะค่ะ
แอมมันจะได้อยู่บ่ ปลา
ปลาดุกจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าอู้ ตัวเหลืองไอ้ห้วยอยู่จ้าอุดะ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  ตัวใหญ่เติบจ้าตัวใหญ่เติบ พูนค่ะ
งามอยู่งามอยู่ ขายแหผมเนาะ
ทิดมุดแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มุดลึกขนาดเลยค่ะ
เอาเป็นดินแก่นรถ
โอ้ได้ปลาดุกจ้า
ว้ายคือจะมาได้ก้อนหมูแท้ล่ะ
มัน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 
ค่ะตัวแรกค่ะ
เออปวดแท้ว่ะ
ปลาดุกตัวแรกค่ะน้ำลึกแห้งค่ะ ก็เลยพากันเอาปลายากค่ะน้ำลึกค่ะค่ะ เกือบท่วมหัวค่ะ
ไปบ่เอาขึ้นไปเหยียบ
โอ้ยมันก็ยืนถือแหไว้วิบโยนแล้วมันยืน
เนาะมวยหมุนยนต์อยู่วันละอันนี้ตู้ใบเฮือที่เรียกว่าได้ที่นั่งอยู่น่ะ ท่านตู้ใบเบิ่งเฮือก็ได้นั่งเบิ่งเฮือกันละ
หมดแล้วค่ะทั้งวนค่ะ
ละคัน
โอ้ปลาคอใหญ่อยู่ค่ะคุณค่ะ
บักแง่อยู่ขาดเตี้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ค่ะพุ่นพูนพูนพูนเอาไปเขาคลองแล้วค่ะ
โอ้ยันออกเลยดีแล้วเว้ยบัดนี้
เดี๋ยวเราจะทั้งนั้นก็ได้
ไปบ่แหกันน้ำร้องอยู่ต้อยแหมันอยู่ขีดอ่ะ
พุ่นหมดรีบอีกแล้วจ้ะ
ปลาสิโบออกอ่ะ นั่นบ่
ได้ปลายังเนาะทั้งคุณ
ลายแหด้วยนะ
ว่า
ใช่มันคือแฮบ่
นอนท้ายตัว โอ
พุ่นนะคะ ความลึกเบิ่งดูค่ะ
้
เอาปลายากค่ะค่ะมื้อนี้ค่ะมุดพุ่นอะ
มึงเด้อเด็กน้อยเตือนเด้อทายถึงของหอกคน
แหลื้อก็ต้องได้มุดค่ะ เพราะว่าน้ำลึกค่ะ
อืม
ปลายากหลายค่ะมื้อนี้ค่ะ
เออแล้วเขาเราบ่
นี่ได้ตัวหนึ่งค่ะปลาดุกค่ะ พี่น้องจ้านี่ค่ะ ได้เวลาสรุปปลาของอาทิตย์แล้วค่ะอาทิตย์กับสางค่ะราคานี่ค่ะก็ได้ปลาดุกตัวหนึ่งปลาข้อตัวหนึ่งค่ะปลาข้อหรือปลาช่อนนี่แหล้วเนาะค่ะ ประมาณตัวละกิโลกว่าๆนี่แหละค่ะ มื้อนี้ก็ สาวอังคารก็บ่ค่อยมีคลิปค่ะสาวอังคารไป แป๊บเดียวนะคะไปบ่ได้อยู่โดนค่ะ ค่ะ พ่อแม่พี่น้องมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารในเด้อค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะก็ รอลุ้นรอติดตามเด้อค่ะ ว่าสาวอังคารสิเฮ็ดคลิปหยังสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่างกายแข็งแรงกันเมิดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ